ครับผมสวัสดีตอนเช้าวันพุธนะครับผมเดี๋ยวมาดูไม้ตอลีลากันนะมีอยู่2ตอที่บ้านเท่านี้แหละ อันนี้ไม่ใช่ไม้ใหญ่นะ ก็สูงไม่รู้ว่ากี่เซนนะ ก็เทียบดูกับไม้นั่งก็แล้วกันนะประมาณนี้นะ ไม้นั่งก็ไม่ได้สูงอะไรมาก เทียบกับอะไรดีล่ะ ร่มมาเทียบดีไหม ร่มก็ไม่ใช่ร่มใหญ่อีก โอเค นะอันนี้กระถาง10 นิ้วแต่ว่าไม้อยู่ครึ่งกระถางเองนะกระถาง10 นิ้วนะแต่ว่าไม้อยู่ครึ่งกระถางนะ อันนี้เป็นไม้ตอลีลา ตอลีลาแบบนี้เป็นไม้ที่หายากนะไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายเพราะว่าตอลีลา แบบนี้มัน หายากหน่อยจะหายากหน่อย ดอกก็ อันนี้ใส่ดอกแดงเข้าไป อันนี้ดอกไม่สมบูรณ์แมลงเล่นงานก็ดูไม่สวย ดอกนี้ก็เช่นกันนะมันแตกไปฉีกไปแต่ว่าเวลาสมบูรณ์ดอกก็จะสวยอยู่นะตัวนี้นะก็คิดว่าดอกสวยก็มาใส่นั่นแหละตอนที่เสียบ อันนี้ก็เรียกเป็นชมพูโชกุนใส่เข้าไป ตอนนี้ อันนี้ผมขายต่อ แต่ไม่ชอบใจไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมขายต่อนะไม่ชอบดอกไปตัดทิ้งแล้วก็ไปเปลี่ยนดอกใหม่ใส่ได้ อันนี้ผมขายต่อนะแต่แพงนะ คนขายอยากมีเงิน เพราะมันหายากตัวแบบนี้มันหายากไม่ใช่หากันได้ง่ายนะ หายากนะครับผมไม่ใช่เดี๋ยวก็ไม่ใช่ไม้ใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่าหายากท่านเองราคาต่อหายากกันแหละเป็นไม้ที่ตอลีลาเผื่อ จะมีความอ่อมช้อยนะอ่อมช้อยไป เขาลวดนิดหน่อยไปดัดอะไรก็แล้วแต่เราดึงเชือกอะไรก็แล้วแต่นะ พวกนี้อยู่ที่500รวมส่งนะครับผม นะ500รวมส่งได้ขายก็ดีใจดีใจนะได้ขายเดี๋ยวถ้าไม่ได้ขาย ก็จะเก็บไว้เลี้ยงเอง ให้เป็นไม้โตในอนาคตเราจะดูกันได้จะสวยไหม ก็เท่านี้แหละครับผมเช้าเท่านี้เช้านี้ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ